ช่วงอร่อยทุกที่กับโกกิ วันนี้ขอพาคุณผู้ชมมาที่ตลาดสัมมากรเมืองเอกนะครับ กับภาพบรรยากาศของกิจกรรม อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ ครั้งที่ สิบ กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้ามาร่วมสนุกในการแข่งขันการทำอาหาร โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของโกกิจะสนุกแค่ไหน เราไปชมพร้อม ๆ กันเลยครับ
อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกี เชฟประจวบนิรังสรรค์คุณนาวิปัตชมเชิงแพทย์เชฟกวินจงเลิศเจษฎาวงศ์เปิดไปครับแกงเผ็ดกับข้าวหน้าไก่แดงต้มข่าไก่กับผัดพริกแกงไก่ใส่สับปะรดไก่แดงย่างโทสต์มัสมั่นเชดดาร์ชีสมัสมั่นไก่กับมักกะโรนีต้มข่าไก่ Let's go
เอาละครับ ผู้เข้าแข่งขันคนที่ สอง ของเรา คุณพิชยา ธนกมลประดิษฐ์ได้รับโจทย์เป็นไก่แดงย่างและโทสต์มัสมั่นเชดดาร์ชีส ตอนนี้กำลังไปซื้อวัตถุดิบที่ต้องใช้แล้วนะครับ หลังจากที่คุณพิชยาซื้อของเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เริ่มทำเมนูไก่แดงย่างกันก่อนเลย เริ่มจากใส่ผงหมักปรุงรสไก่แดงตราโกกิซูเชฟ ลงในสะโพกไก่ที่หั่นชิ้น จากนั้นก็เคล้าให้เข้ากันนะครับ หมักทิ้งไว้สักครู่ แล้วก็นำมาเสียบไม้ และก็นำไปย่างในหม้ออบลมร้อน และระหว่างที่รอไก่แดงย่างของเราสุกนะครับ คุณพิชยาก็เริ่มทำเมนูที่ สอง ต่อทันที เริ่มจากนำอกไก่หั่นเต๋าลงไปผัดพอสุก จากนั้นก็ใส่มันฝรั่ง หอมหัวใหญ่ น้ำเปล่า และตามด้วยลูกกระวาน จากนั้นก็ผัดต่อจนสุก และก็ใส่ผงแกงมัสมั่นตราโกกิซูเชฟ ผัดให้เข้ากันจนเดือดนะครับ และก็ใส่แป้งข้าวโพดละลายน้ำ ผัดต่อจนเดือดและข้นดี เสร็จแล้วก็ปิดไฟ จากนั้นนำขนมปังหัวกะโหลกมาทาเนย ลงจี่ในกระทะนะครับ ให้กรอบเกรียมทั้งสองด้านเลย เสร็จแล้วก็จัดใส่จานเสิร์ฟ ราดด้วยซอสมัสมั่นไก่ วางแผ่นเชดดาร์ชีส แล้วก็เผาไฟให้ชีสละลายดูน่ากินมากๆเลยครับ ในขณะเดียวกันไก่แดงย่างก็สุกพอดีนะครับ คุณพิชยาก็จัดใส่จานเสิร์ฟรับประทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วและผักสด เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้ทั้งสองเมนูของคุณพิชยาก็พร้อมให้คณะกรรมการของเราได้ชิมแล้วนะครับ
ไก่แดงย่างกับโทสต์มัสมั่นเชดดาร์ชีส
ก็เมนูไก่แดงย่างนะคะ คือซอสที่หมักอะค่ะ ใช้เวลาไม่นาน ไก่ก็นุ่ม รสชาติก็กลมกล่อมโทสต์มัสมั่นเชดดาร์ชีสรสชาติของมัสมั่นนะคะ ก็คือมีความเข้มข้นหอมเครื่องเทศ กินคู่กับขนมปังชีสก็เข้ากันดี
เอาละครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนเชิญเลยครับ
ก็ทั้งสองเมนูนี้นะครับก็เป็นเมนูที่เหมือนอาหารทานเล่นได้ feel เหมือนเป็น night market นะครับทั้งสองเมนูเลยไก่แดงนะครับรสชาติเข้าเนื้อส่วน
อืม
toast มัสมั่นนะครับอร่อยมากนะครับเป็นอีกเมนูที่ไม่เคยทานมาก่อนเข้ากันได้ลงตัวมาก
ครับ
สำหรับเมนูไก่แดงนี่ชอบมากเลย เพราะว่าเครื่องเทศที่เขาหมักกับไก่เนี่ย
ครับเชฟครับ
มันเข้าไปที่เนื้อแล้วมันก็ไก่แล้วนุ่มด้วย แล้วก็หอมเครื่องเทศด้วย
อืม
โทสอันนี้ก็เหมือนกันนะก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่นะก็ได้ feel อีกแบบหนึ่ง
ก็ต้องบอกเลยว่าอร่อยทั้งสองเมนูจริงๆนะครับ ไก่ย่างแดงเนี่ยเขาหมักแป๊บเดียวเองได้รสชาติเข้าเนื้อมากๆแค่ใช้เตาปิ้งง่ายๆ
ใช่ฮะ ครับ
ได้มาเป็นแบบเมนูแบบนี้เลย ที่สำคัญตัวโทสต์มัสมั่นอันนี้ รสชาติกลมกล่อมแล้วก็เข้ากันดีกับตัวโทสต์แล้วก็ชีสมาก
ยอดเยี่ยมมากปรบมือ
คุณผู้ชมครับ เรายังเหลือผู้เข้าแข่งขันอีก สอง ท่านกับ สี่ โจทย์เมนูจากโกกินะครับ เดี๋ยวเรามาช่วยกันลุ้นนะครับ ว่าใครจะทำอาหารได้ทันตามเวลาที่กำหนด และอร่อยถูกใจคณะกรรมการของเรามากที่สุด พร้อมกับคว้าเงินรางวัลไปได้ รอติดตามชมกันในสัปดาห์หน้านะครับ